ครับ ผมนายรุ่งสุริยา มาศแก้ว รหัสนิสิต 65012011052 วันนี้ผมจะมาตบมือตามแบบฝึกหัด หัดที่ 1 1 2 1 2 อยู่ 1 2 แบบฝึกหัดที่ 2 1 2 1 2 1 2 1 2 แบบฝึกหัดที่ 3 1 2 1 2 1 2 1 2 แบบฝึกหัดที่ 4 1 2 1 2 1 2 1 2 แบบฝึกหัดที่ 5 1 2 1 2 1 2 1 2 แบบฝึกหัดที่ 6 1 2 1 2 1 2 1 2 แบบฝึกหัดที่ 7 1 2 1 2 1 2 1 2 แบบฝึกหัดที่ 8 1 2 1 2 1 2 1 2 แบบฝึกหัดที่ 9 1 2 1 2 1 2 1 2 แบบฝึกหัดที่ 10 1 2 1 2 1 2 1 2 แบบฝึกหัดที่ 11 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 แบบฝึกหัดที่ 12 1 2 1 1 2 3 1 2 3 1 2 3 แบบฝึกหัดที่ 13 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 แบบฝึกหัดที่ 14 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 แบบฝึกหัดที่ 15 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 แบบฝึกหัดที่ 16 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 แบบฝึกหัดที่ 17 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 แบบฝึกหัดที่ 18 หนึ่ง สอง สาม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  แบบฝึกหัดที่ 19 หนึ่ง สอง สาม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  แบบฝึกหัดที่ 20 หนึ่ง สอง สาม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  แบบฝึกหัดที่ 21 หนึ่ง สอง สาม สี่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  แบบฝึกหัดที่ 22 หนึ่ง สอง สาม สี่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  แบบฝึกหัดที่ 23 หนึ่ง สอง สาม สี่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  แบบฝึกหัดที่ 24 หนึ่ง สอง สาม สี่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  แบบฝึกหัดที่ 25 หนึ่ง สอง สาม สี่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  แบบฝึกหัดที่ 26 หนึ่ง สอง สาม สี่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  แบบฝึกหัดที่ 27 หนึ่ง สอง สาม สี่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  แบบฝึกหัดที่ 28 หนึ่ง สอง สาม สี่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  แบบฝึกหัดที่ 29 หนึ่ง สอง สาม สี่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  แบบฝึกหัดที่ 30 หนึ่ง สอง สาม สี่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  ขอบคุณครับ